รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง นับเป็นบุญนับเป็นกุศลนับเป็นความดีของทุกรูปแบบของเราทุกคน ที่ร่วมกิจกรรมสร้างเสริมเติมแต่งความดีของตนของตน โดยข้อปฏิบัติที่วางกันไว้ ว่ามีกิจกรรมเช้าสายเพลบ่ายเย็น กลางวันและกลางคืนก็ปรารภเหตุแห่งความดีงามไว้ กับความดีงามกับผู้เกี่ยวข้องผูกพัน ว่าโดยเวลาก็ตั้งใจกันไว้ ว่าโดยกิจการก็ต่อเนื่องกันอย่างไม่ขาดตอน ข้อปฏิบัติของเราทุกคนก็เดินตามทางที่เราบอกกันว่า เช้าทำวัดเช้า สายร่วมทำบุญตักบาตร จากนั้นก็ฟังธรรมบรรยาย สายเพลบ่ายเย็นก็ยังเหมือนเดิม ธรรมะปฏิบัติต่อเนื่องกันไว้ รอบบ่ายรอบเช้าก็เป็นการปัดกวาดตีตาทำความสะอาด เป็นภาระเป็นหน้าที่ของเราผู้อยู่วัดปฏิบัติกัน โดยความผูกพันก็รับผิดชอบตนและรับผิดชอบสังคม ฐานะของความเป็นผู้มีน้ำใจที่เสียสละ ถือวัดปฏิบัติอยู่วัด เช้า สายเพลบ่ายเย็น เรามีข้อปฏิบัติที่ผูกพันกันอยู่อย่างนั้น เส้นทางของเราเป็นเส้นทางที่ตั้งใจกันไว้ ว่าเราจะทำประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ ให้สำเร็จตามความตั้งใจกันอยู่ ว่าชีวิตของเราต้องอยู่อย่างรู้รับผิดชอบ อยู่อย่างรู้รับผิดชอบโดยหน้าที่ของเราที่ถูกสมมุติไว้ ตั้งแต่ความเป็นพ่อบ้านแม่บ้านสามีภรรยาบุตรธิดาครูอาจารย์ศิษย์ เพื่อนมิตรสหายญาติโกโหติกา เราก็ยังอยู่อย่างรู้รับผิดชอบ โดยกรอบจิตอันเป็นกุศล จิตอันเป็นศีลเป็นธรรมร่วมกิจกรรมตามแนวทางที่มุ่งมั่น ต่อการเดินเข้าวัดเพื่อปฏิบัติตนของตน ให้มีหลักประกันของการเดินทางของชีวิต เราเชื่อว่าชีวิตของเรามันไม่แน่ ว่าเราจะถึงหรือไม่ถึงดังที่เป้าก็ไม่แน่ โดยแท้จึงไม่ประมาทกับเวลาที่เรายังเหลืออยู่ ว่าเราเดินทางไกลว่าไม่ใช่เวลาที่ชัดเจนลงไป ที่เราว่าจะไปเครื่องบินมันก็ยังไม่ตรงเวลา เราไปรถยนต์ก็ยังไม่ตรงเวลา ต่อเรือยนต์กลไกสิ่งใดก็ยังไม่ตรงเวลา ค่อนข้างจะแน่นอนเลยไม่มีอะไรเลยที่ชัดเจน บอกถึงความไม่แน่ เดินทางระยะที่ถูกกำหนดไว้ ว่าไม่เกิน7 ชั่วโมง ว่าไม่เกิน8 ชั่วโมง ที่ก็เกินบ้างขาดบ้าง ชีวิตของการเดินทางเป็นชีวิตที่ต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เป็นชีวิตที่มีความหมายต่อการเป็นอยู่ของเราแต่ละคน ทางเดินของเรารู้เท่ากัน ว่าไม่ได้หมายว่าจะถึงเป้าดังที่เราตั้งใจกันไว้ ไปสงกรานต์ก็ไม่ครบตามที่กำหนดที่ตั้งใจกันไว้ บางคนก็ตาย บางคนก็พิกลพิการ ความจริงก็คือความจริง ตรงนี้พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ในเรื่องความไม่ประมาท ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใด ก็บอกกับตนเองว่าเราต้องไม่ประมาทไว้ เพราะความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นกับเราทุกคน มีความจริงที่เปิดเผยกับเราทุกคน ไม่มียกเว้น ไม่มียกไว้ ว่าทางเดินของเรามิได้ราบเรียบดังที่ประสงค์ ดังจำนงที่บอกว่าจะต้องเดินทางไปโน่นไปนี่ เป็นช่วงที่วางไว้ เดี๋ยวก็จะไปกาฬสินธุ์ เดี๋ยวก็จะไปยโสธร เดี๋ยวก็จะไปพะเยาเชียงราย เดี๋ยวก็จะไปอยุธยา ระยะเวลาที่ตั้งไว้ก็กำหนดเป็นที่ตายใจ แต่ความจริงไม่ได้หมายว่าจะถึงตามนัดเสมอไป ช้าบ้างเร็วบ้าง นั่นคือความจริงต้องเป็น เดินทางมาช่วงระยะ 61 ปี มิได้ราบเรียบ และราบรื่น และเรียบร้อยเสมอไป มิได้อะไรที่มาตรฐานเลย ความจริงก็คือความจริง พระพุทธเจ้าของเราจึงเตือนเรื่องความไม่ประมาทไว้ อย่าประมาทเลย ต้องพร้อมอยู่เสมอ ถ้าอยู่เราก็อยู่อย่างคนมีความพร้อม ถ้าจะอยู่ต่อไปก็ต้องอยู่อย่างคนมีความพร้อม ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ อย่างตนและสังคมให้ดีขึ้น นั่นคือจุดเด่นของการเป็นมนุษย์อย่างเราเขาท่าน ชีวิตที่เหลือไว้ ก็เหลือไว้เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ คิดอยู่เสมอว่าเราต้องทำประโยชน์ตนและประโยชน์ใหญ่ ประโยชน์ส่วนใหญ่ให้เป็นหลักเป็นฐาน ให้เป็นงานเป็นการของสัมมาปฏิบัติ ยิ่งเรามุ่งมั่นต่อการเข้าบวชปฏิบัติ เราต้องงด เราต้องเว้น เราต้องหยุดพฤติกรรมดั้งเดิม เราเสริมความดีงามให้ละเอียดมากขึ้น เราเสริมความเข้าใจให้ละเอียดมากขึ้น ต่อแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ เป็นความตั้งใจไว้ ว่าเราจะเป็นคนที่ตรงต่อหน้าที่ หน้าที่ต้องตรงต่อเวลา กติกาของโลกวิสัยมีกันอย่างนั้น ตรงต่อหน้าที่ หน้าที่ต้องตรงต่อเวลา มนุษย์อย่างเราถ้ามีกฎมีเกณฑ์มีกติกา ความน่ารักก็จะเกิดขึ้นความน่าอยู่ก็จะน่าอยู่ และน่าส่งเสริมน่าสนับสนุน ขอให้เราอยู่อย่างมีกฎกติการะเบียบปฏิบัติ เราก็บอกว่าที่ใดมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบปฏิบัติ ที่นั่นไม่ติดคุกไม่ติดตาราง ถ้าที่ใดขาดกฎขาดเกณฑ์ขาดระเบียบปฏิบัติ ที่นั่นก็มีสิทธิ์จะติดคุกติดตาราง แนวทางแห่งการสัมมาปฏิบัติ จึงผูกมัดด้วยกฎกติกาของสังคม เราทุกคนผู้มีใจหนักแน่น ผู้มีใจเป็นบุญเป็นกุศล ก็พยายามเตือนตนของตนว่า เรามาระยะถึงช่วงนี้ ก็ผ่านมาได้ไม่ง่ายเลย และเราจะเดินต่อทางข้างหน้าก็ไม่ได้ว่าจะง่าย เพราะบนทางไม่ได้มีคำว่าราบเรียบหรือเรียบร้อยเสมอไป เราจ้องเจอทุกรสทุกชาติเจอทุกบททุกตอน กับทุกเรื่องที่ต่อเนื่องกับชีวิตของเราแต่ละคน ตรงนี้พระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ในเรื่องความไม่ประมาท หมายว่าให้มีสติสัมปชัญญะ เป็นไปเพื่อรู้ชัดเห็นชัดเข้าใจชัด ต่อภาระหน้าที่ที่เราถูกกำหนดให้เป็นให้มี เราจงทำภาระหน้าที่แห่งตนของตน ให้เป็นให้มีให้เกิดให้ขึ้น ตามแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติ พึงรู้พึงเข้าใจความจริงของชีวิต ว่าเรามีสิทธิ์ทุกเรื่อง เรามีสิทธิ์ทุกอย่าง ถ้าเราตั้งใจจะเดิน เราใช้ชีวิตอันน้อยนิดเท่ากัน เดินให้ถึงฝั่งถึงฝา เดินให้ถึงเป้าหมายปลายทางที่เราตั้งใจกันจะเดิน ว่าเราเดินอย่างมีจุดยืน ว่าถ้าอยู่ก็หวังความสมบูรณ์ ถ้าไปก็หวังสวรรค์ และไปสุดคือไปนิพพาน งานของใจจึงเป็นงานต้องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ดูภาระแห่งความผูกพันนั้นๆเราไม่ทับถมจิตใจ เราก็พยายามที่จะรู้เท่ารู้ทัน ต่อภาระผูกพันนั้นๆที่จรไปจรมา รู้แต่ว่ามันเป็นเรื่องชั่วคราว รู้แต่ว่ามันเป็นเรื่องชั่วประเดี๋ยวประดาว ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและผล เราทุกคนต้องตั้งใจรับผิดชอบตนของตน อย่าบกพร่องในหน้าที่ที่โลกกำหนดไว้ โลกถูกกำหนดให้เรามีหน้าที่อะไร เราจงทำหน้าที่นั้นๆให้เต็มเหตุเต็มผล เต็มความสามารถของเราแต่ละคน เพราะความสมบูรณ์มาจากความจงใจมาจากความจริงใจ มาจากความตั้งใจจริง ที่จะรับผิดชอบขอบเขตแห่งความดีงามของเราทุกคน เป็นสามเณรก็เป็นสามเณรที่สมบูรณ์เป็นพระก็เป็นพระที่สมบูรณ์เป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์ในโลกกำหนดไว้ มีขอบมีเขตมีความชัดเจนเป็นที่แน่นอน พฤติกรรมที่แสดงออกบอกซึ่งความรู้สึกสำนึกรับผิดชอบตน และสังคมที่ต่อเนื่องกับตน จุดเด่น ย้ำว่าประโยชน์ตนเราก็ได้ ประโยชน์ส่วนใหญ่เราก็ดี นั่นเป็นจุดเด่นของการเดินทางของเราแต่ละวัน เราใช้เวลาอันที่ไม่แน่นอนที่มีอยู่เท่ากัน ตั้งไว้7 วันก็อาจจะได้3 วัน ตั้งไว้3 วันอาจจะได้9 วันหรือมากน้อยกว่านั้น มีความจริงที่เปิดเผย มีความไม่แน่นอนกับเวลาที่เรามีอยู่เท่ากันเลย มีอุบัติเหตุเพศภัยเกิดได้ทุกเรื่อง เราทั้งหลายต้องตามสังเกตตามสังกา ข้อปฏิบัติของเราที่ดูมีหลักมีเกณฑ์ ข้อปฏิบัติของเราที่ดูมีหลักมีฐาน ในการเดินทางของเรา ก็พยายามบอกกับตัวเอง ว่าเราจะไม่เป็นกาฝากของสังคม เราไม่ล่มไม่จมเพราะความเป็นกาฝากของสังคม เราก็ตั้งใจอย่างนั้น ที่ไหนเราอยู่ให้เขารู้ว่าเราให้ประโยชน์เขาได้ ที่ไหนเราไป ให้รู้ว่าเขาให้ประโยชน์ เราอะไรได้ และเราให้อะไรกับเขาได้ นั่นเป็นจุดเด่นของการเดินทางของชีวิต ปรับตัวสักนิดขยับสักหน่อย เราจะยังตนของตนให้ดีขึ้นโดยไม่สงสัย บนเส้นทางแห่งการยังอยู่คือประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ เชื่อในความดีของท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ที่ย้ำที่เตือนกันทุกๆวัน เพราะเรามีเวลาเท่ากัน จึงมาปรารภไว้อย่างนี้ ให้นึกอยู่เสมอ ถ้าเราไปเราจะให้อะไรต่อเขาได้ ถ้าเราอยู่เราจะให้อะไรต่อเขาได้ เราไม่ต้องถามว่าเราต้องการอะไรจากพวกเขา เราก็บอกว่าเราจะต้องเป็นผู้ให้เขา ที่เขารักเราเพราะเราเป็นผู้ให้ ที่เขาเกลียดเราเพราะเราเห็นแก่ได้ ความจริงก็คือความจริง เราต้องบอกกับตัวเองทุกวันทุกวัน ถ้าเราอยู่แล้วส่วนรวมดีขึ้นจงอยู่ แต่ถ้าเราอยู่แล้วส่วนรวมเดือดร้อนคงอย่าอยู่ ข้อปฏิบัติของเราจะได้หลักได้เกณฑ์ บนทางธรรมก็พยายามบอกว่า เราเห็นโทษแห่งตัวโลภ เราเห็นโทษแห่งตัวโกรธ เราเห็นโทษแห่งตัวหลง เราเห็นโทษของราคะ เราเห็นโทษของโทสะ เราเห็นโทษแห่งโมหะ เราก็พยายามศึกษาและทำความเข้าใจอย่างต่อเนื่องกันไป ว่าอะไรที่มันทำให้เราเสียหลัก อะไรที่ทำให้เราเสียคู่เสียคน ถ้าเราปล่อยตามคนกิเลสมายาของตน เราก็จะเสียคู่เสียคนโดยไม่สงสัย ทางเดินของเรามีไว้ ว่าเราจะไปที่ไหนก็ปรารภแล้ว ว่าจะไปกาฬสินธุ์จะไปยโสธร จะไปเชียงรายพะเยา จะไปอยุธยาเราก็บอกทางตัวเองไว้ แล้วเรากำหนดด้วยเวลาที่ชัดเจน ว่าเราไปทำอะไร แล้วเราให้อะไรต่อการไปของเรา นั่นเป็นเป้าของการเดินทางของชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน ทุกคนมีโอกาสเท่ากัน เมื่อเรามีสิทธิ์และมีโอกาสเท่ากัน จงใช้สิทธิ์เท่ากัน ให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ บนพื้นฐานเดียวกัน บนธรรมะปฏิบัติเดียวกัน ในโลกแห่งความจริง ต้องอยู่ด้วยหลักธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธรรมะเป็นเรื่องเดิมไม่ใช่เรื่องคิดใหม่ทำใหม่ ทานก็เป็นผู้ให้อภัยต่อกันและกัน ปิยวาจาก็พูดจาแต่สิ่งที่เป็นมงคลต่อกัน อันธากิริยาจงทำเพื่อส่วนใหญ่ให้ดีขึ้น สมานัตตาก็พยายามทำอะไรให้คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดต้องเต็มร้อย แนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติก็ต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่องและผูกพัน ฉันทะพอใจที่จะรับผิดชอบ วิริยะเพียรประกอบอย่างสม่ำเสมอ จิตตะเอาใจใส่สนใจอย่างต่อเนื่องกันไว้ วิมังสาใช้ปัญญาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย ว่าเรามาวัดเราจะเกิดอะไร เราออกจากวัดเราจะมีอะไร เราต้องถามตัวเราตลอดเวลา ว่าอะไรกับการเกิดขึ้นต่อเนื่องกับเรา เราก็ต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรที่แน่นอน เผลอไม่ได้มีสิทธิ์ตายทุกเวลา เผลอไม่ได้มีโอกาสตายได้ตลอดเวลา ตรงนี้เราทุกคนจงเตือนตนสอนตนอย่าประมาท ผู้ฉลาดต่อการเดินทาง จึงพยายามย้ำเตือนตนของตนไว้ ว่าถ้าเราอยู่ต้องพัฒนาไม่หยุดไม่หย่อน ถ้าเราไปก็ต้องพัฒนาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน บอกกับสาธุชนคนดีทั้งหลายไว้ เหนือเราก็มีจังหวัดน่าน ใต้เราก็มีจังหวัดระนองตอนออกเราก็มีจันทบุรี อีสานก็ต่อเนื่องกับมุกดาหารกาฬสินธุ์เป็นต้น เป็นที่สุดนครนายกถาวรนิมิตร เพื่อยังความดีงามให้ปรากฏต่อการอยู่ในสังคม อย่างสถานที่ให้มีอย่างกิจกรรมให้เกิดเป็นที่สุดแล้ว ก็พยายามมีส่วนส่งเสริม เรื่องปากท้องเรื่องการศึกษาเรื่องจิตใจ เรื่องปลอดสารพิษเรื่องอยู่อย่างต่ออายุชีวิตวัวควายและช้าง ถ้าดีก็ต้องพยายามปลูกต้นไม้รักษาความธรรมชาติให้อยู่ หมู่เราก็จะมีหลักมีฐาน มีงานมีการกับการอยู่ในชีวิต ปรารภกับผู้ใกล้ชิด ส่วนที่ต่อเนื่อง CPO CPF ว่าเราใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไร เราจะได้อยู่อย่างมีความสมบูรณ์ เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่ปล่อยชีวิตเป็นลักษณะโมฆะ คือเปล่าประโยชน์ อะไรต่อวันต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน อะไรต่อเดือนให้ทำเป็นชิ้นเป็นอัน ต้องมีหลักประกันของการเดินทางของพวกเราทุกคน เราตั้งใจ ว่าถ้าอยู่ก็ต้องประโยชน์ส่วนใหญ่ดีขึ้น ถ้าไปก็ต้องประโยชน์ส่วนใหญ่ดีขึ้น สังคมก็จะเกิดความสุขความสำเร็จ พระพุทธเจ้าของเราตรัสไว้ในเรื่องนี้ ว่าจงอยู่เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ จงอยู่เพื่อการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จงอยู่เพื่อสร้างความสุขร่วมกันให้เกิดให้มีขึ้น จงอยู่เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกนั่นเป็นเป้าหมายเป็นพุทธประสงค์ให้สาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มีเวลาทำประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ให้มาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็สอนให้เราฉลาดสงกรานต์นั้นเป็นอย่างไร ตรุษจีนนั้นเป็นอย่างไร ปีใหม่สากลเป็นอย่างไร วันแห่งดีงามก็ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน เป็นครูเป็นอาจารย์ที่เตือนให้เราว่าประมาทไม่ได้เลย เพราะทุกอย่างมันมีความเป็นธรรมกับทุกคน ทุกอย่างมีความชอบธรรมกับทุกคน ว่าแต่เราเตือนตนสอนตนได้ไหม ถ้าเราเตือนตนสอนตนได้แล้ว ก็จะบอกว่าหลักประกันของการเดินทางก็จะมีอย่างแน่นอน เส้นทางสายธรรมเป็นเส้นทางที่เดินอย่างเจอความจริง ที่เป็นธรรมชาติเป็นสมมุติเป็นอวิชชาคือความไม่รู้จริงของมนุษย์ เราต้องไม่ประมาทไว้ ในทางเดินก็ต้องบอกว่า อย่าเชื่อใจทางอย่าวางใจคนจนเกินไป ก็พยายามเตือนตนสอนตนไว้ อย่าชะล่าใจ อย่าเผลอไป ต้องระวังแต่ไม่ต้องระแวง ให้ระวังแต่ไม่ระแวง พร้อมอยู่ด้วยความไม่ประมาท พร้อมไปด้วยความไม่ประมาท ผู้ฉลาดย่อมจัดการความเป็นอยู่ของตนของตนให้ได้ ว่าชีวิตของเราเมื่อยังอยู่ก็ต้องทำประโยชน์ตนและประโยชน์ส่วนใหญ่ ตามนัยยะที่พระพุทธเจ้าวางไว้ หนึ่งนั่นก็รู้ว่ามีกินประจำวัน สองนั่นถ้าเกินก็เก็บไว้เผื่อขาดเผื่อเหลือ สามนั่นก็ต้องดูแลสังคมแห่งการเกี่ยวข้องผูกพันจงรู้อย่างรับผิดชอบจงรู้อย่างประกอบความภาคความเพียรไม่หยุดไม่หย่อน บนทางเดินของเราแต่ละคนจงเดินอย่างไม่เก้อไม่เขิน จงเดินอย่างไม่ประมาท บนทางเดินที่เราฉลาด บนทางเดินที่เราฉลาด จึงเตือนและก็สอนกันไว้ อย่าได้ชะล่าใจ อย่าได้เผลอตัวเผลอใจ พยายามเตือนตนสอนตนอยู่ทุกวี่ทุกวัน ว่าเส้นทางของเรานั้นมันไม่แน่ เมื่อมันไม่แน่เราก็ต้องพยายามระวังตั้งใจไว้ อย่าให้แฉลบลงข้างทาง อย่าให้แวบลงข้างทางเตือนตัวเองสอนตัวเอง ดุจดังคนขับรถต้องระวังเป็นอย่างยิ่งในการขับ ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเป็นการขับ เราผู้ประมาทก็จะเสียหลัก ถ้าเราไม่ประมาทก็จะไม่เสียหลัก คนขับรถมีสิทธิ์แฉลบได้ตลอดเวลา ถ้าไม่ตั้งใจไม่จงใจ เส้นทางของเราที่เดินก็ดุจเดียวกัน ถ้าเราไม่ตั้งมั่นด้วยความดีงามเป็นเครื่องผูกเราก็จะเสียหลักง่ายๆเราจึงมัดไว้ด้วยความดีงาม มองโลกด้วยความเข้าใจ มองโลกด้วยความสดใส มองโลกด้วยความเป็นกลาง ยอมรับความจริงที่เป็นโดยธรรมชาติผู้ฉลาดจึงไม่ประมาทต่อการเดินทางของตนของตน เหนือใต้ตะวันออกอีสานและส่วนกลาง ในกทมต่างจังหวัดในประเทศต่างประเทศก็เป็นเหตุแห่งความดีงามของเราทุกคนผู้มีจิตเป็นบุญกุศลผู้มีจิตเป็นศีลเป็นธรรมจึงย้ำจึงเตือนตนของตนไว้ ว่าเราจงอยู่ด้วยความไม่ประมาท เราจงอยู่ด้วยความฉลาด และฉลาดในการจัดการตัวเราให้มีข้อปฏิบัติที่งดงามและสดใส บนทางเดินที่เราต้องเดินอย่างไม่เก้อไม่เขินตามความจริงจังและจริงใจแห่งเราแต่ละคนจึงต้องฝากด้วยความดีงามที่เป็นมรรคเป็นผล อนุโมทนาความดีงามกับทุกรูปทุกนามที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่เป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิศาลาพระราชทา มูลนิธิถาวรจิตตถาวโรวงมาลัยเป็นส่วนหนึ่งแห่งสมาคมเทิดทูนพระรัตนตรัยเป็นส่วนหนึ่งแห่งชมรมรักษาและส่งเสริมพุทธศาสนา และเป็นส่วนหนึ่งแห่งโครงการเมืองสกร อันเนื่องมาจากพระราชดำริเชื่อในความดีงามของทุกรูปทุกท่านที่มีโอกาสร่วมกิจกรรม ว่าจะสร้างความดีงามให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐาน สร้างมรรคสร้างผลสร้างความดีให้ปรากฏในข้อปฏิบัติของเราทุกคนเอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขความสำเร็จจงเกิดจงมีกาทุกรูปทุกนามจงทุกท่านจงทุกประการด้วยเทอญ